อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นวันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ ก็ผ่านปีใหม่มา สิบสี่ วันแล้วนะครับ กับสวนชายบ้านชายคาบ้านนะครับ Green Zone สำหรับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่หลายๆคนเจอเป็นพวกหนอนพวกเพลี้ย ลงหนักมากนะครับ โดยเฉพาะพวกหนอนตัวเล็กๆเนี่ย ถ้าใครไม่ได้มาส่องต้นไม้ตอนคืนดูหนอนเนี่ยจะมี ใบจะมีรอยหนอนแทะตามผิวใบ เพราะมันแทะทั้งใบไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกใบอ่อนๆต้นที่มันเป็นประเภทใบอ่อนๆพวก colocasia ที่เป็นใบอ่อนๆเนี่ย มันจะแทะเข้าอยู่ แต่ถ้าเป็นใบแข็งๆมันจะแทะแค่ผิวใบ แล้วใบมันจะออกไม่ไหม้น้ำตาลน้ำตาลนะครับ เป็นรอยหนอนแทะ คราวนี้ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ที่ผมใช้ถ้าเราไม่ใช้ออทูสนะครับ ที่มันฆ่าพวกไรแดงได้ คือไรแดงเนี่ยจำเป็นต้องใช้ออทูสนะครับ เพราะว่า ไรแดงค่อนข้างจะแข็งนะครับ มันค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรนะครับ เจ้าไรแดง แต่ถ้าเป็นหนอนเป็นเพลี้ยทั่วไปเนี่ย นะครับ แนะนำใช้เป็นพวกอ่าอินทรีย์นะครับ เอาอินทรีย์เข้ามาใช้ ที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้โฆษณาของเขานะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ไปหาดูใน แหล่งช้อปปิ้งออนไลน์พวก Lazada พวก Shopee มีเยอะนะครับ เมทาไลเซียมบิวเลีย เป็นเป็นแบคทีเรียสองตัวเขาเอามาผสมกันนะครับเขาเอามาผสมกัน มันจะมีลักษณะเป็นสีออก เขียวอ่อนๆนะครับ ออกเทาๆเขียวๆนะครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกัน นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นประเภทแบบแบคทีเรียนะครับ ตัว ตัวไอ้เจ้าตัวเนี้ย นะครับ เจ้าตัวเนี้ย มันจะไปทำการสร้างรากนะครับ สร้างรากลงไปในในตัวพวกไข่หนอนหรือพวกตัวเพลี้ยนะครับ เป็นแบบฝังฝังตัวมันเองอ่ะสร้างสร้างเยื่อฝังบนตัวพวกนี้แล้วตัวพวกนั้นมันจะตายนะครับ หลักการง่ายๆแค่นี้เอง วิธีใช้นะครับ เอ่อเราต้องมีสารจับใบด้วยนะ สารจับใบใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ของเจ้ายี่ห้อนี้ นะครับ ผมใช้ของเจ้ายี่ห้อนี้ก็ใช้ ต่อน้ำผมใช้ถังเนี้ยเนี่ยถังเล็กๆสวนเล็กๆแบบเราก็ใช้ถังแค่นี้ก็ได้นะครับ ซื้อมาตามตลาดร้านขายอุปกรณ์การเกษตรเยอะแยะมากมายนะครับ เอามาปั๊มเอานะครับ เมื่อยหน่อยแต่ก็โอเคแหละนะครับสำหรับสวนเล็กๆราคาประหยัดนะครับ มันจะบรรจุน้ำได้สี่ลิตร เราก็ใช้ไอ้บิวเวอเรียเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนที่เราใช้ทานข้าวอ่ะ แล้วก็ไอ้เจ้าเนี่ยหนึ่งซีซี ถ้ากะไม่ถูกหนึ่งซีซีก็ไปตามร้านยานะครับ แล้วก็ซื้อ syringe ที่เขาใช้กับ ในร้านยาไปบอกซื้อ syringe มาหลอดเล็กๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ผสมเข้าไป ผสมเจ้า สารจับใบก่อนเพราะสารจับใบจะไปช่วยลดแรงตึงผิวของเจ้าใบไม้ใบบอนทั่วไปเนี่ยทำให้เวลาเราฉีดพ่นปุ๊บลงไปเนี่ยมันจะเกาะติดเลยเพราะว่าใบบอนมัน ปกติมันจะกันน้ำได้ไงโดยเฉพาะใบที่มันมันมันเงาเงาเนี่ยนะครับมันเวลาใบบอนมันโดนน้ำปุ๊บมันน้ำมันจะกิ้งออกไงแต่ว่าถ้าใส่สารจับใบปุ๊บน้ำมันก็จะจับอยู่อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ตัวเจ้าสารจับใบเนี่ยถ้าไปเกาะกับพวกเพลี้ยพวก พวกแมงปากดูดมันจะมีช่องรูหายใจข้างลำตัวของมันน่ะ มันจะไปอุดแล้วมันก็จะตายของมันเองนะครับใช้สองตัวนี้อันนี้หนึ่งซีซีอันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะกับถังนี้น้ำสี่ลิตรนะครับผสมให้เข้ากันนะครับมันจะมีตะกอนนิดหน่อยก็ค่อยๆปรับหัวเอาระวังมันตันนะครับคราวนี้เวลาฉีดก็ฉีดที่ลำต้นกับใบนะครับ ฉีดมันเข้าไปเนี่ย pharaoh เนี่ยนะครับฉีดใส่เข้าไปต้นกับใบหลังใบไม่เป็นอันตรายนะครับไม่เป็นอันตรายต่อคนไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ นี่ฉีดไปมันก็จะเกาะฉีดลำต้น นะครับอันนี้คือบิวเวอเรียกับเมทาไลเซียมนะครับตามตลาด พ่นไปพ่นใส่ใบไปนี่มีต้นลูกๆด้วยนะ นะครับใครสนใจนะครับ pharaoh ก็ยังมีปล่อยอยู่นะนะครับราคาอาจจะไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าก็ นะครับเป็นราคาที่จับต้องได้มานานแล้วแหละถ้าใครติดตามเพจผมก็จะรู้ว่า ผมแบ่งให้ในราคาที่จับต้องได้นะครับอันนี้ White Lava นะครับใครสนใจ White Lava ก็มีนะครับ White Lava ก็มี นี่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  นิดนึงนิดนึง White Lava ต้นนี้นะครับ แวะแวะแวะ White Lava ต้นนี้นะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ ประมาณหนึ่งศอกนะครับ แล้วก็มีต้นลูกด้วย นะครับมีต้นลูกด้วยใครสนใจเอาไปสี่พันนะครับอันนี้ยังไม่มีเจ้าของชำไว้นานแล้ว นี่ดูระบบรากนะครับ ดูระบบรากอันนี้ลูกมันแทงออกมาแล้วนี่ นะครับ White Lava พร้อมลูกนะครับต้นนี้ถ้าใครสนใจสี่พันทักมาก็ได้นะครับ แอบ แอบขายของนิดนึงนะครับแต่ว่าประเด็นจะมาเล่าให้ฟังเรื่อง
นี่
เรื่องการฉีดเจ้า บิวเวอเรีย
ตรงนี้แอบ
กับเมทาไลเซียมฉีดมันเข้าไปนะครับไม่ต้องกลัว ไว้ lava นะครับ
ไว้มา
แล้วพวกหนอนพวกเพลี้ยช่วงนี้ระบาดหนักก็ทุกๆสามวันสี่วันก็ว่ากันไปนะครับฉีดมันเข้าไป นะครับฉีดมันเข้าไป ต้นเล็กต้นน้อยต้นลูกนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับสวนที่ใหญ่ๆนะครับถ้ามาฉีดอย่างนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับสวนใหญ่ๆแต่ถ้าสวนเล็กๆบ้านๆแบบเราๆนะครับจัดเลย นะครับสวนเล็กๆบ้านๆแบบเราจัดได้เลยนะครับ ปลอดภัยต่อสัตว์ปลอดภัยต่อแมวนะครับบ้านผมเลี้ยงแมวโคนาคอฟฟี่โคนาคอฟฟี่มีลูกอยู่หนึ่งหน่อ นะครับมีลูกอยู่หนึ่งหน่อแต่หน่อน้อยมากเลยนะครับเดี๋ยวให้เขาโตก่อนเดี๋ยวผมจะจับลงท่อซีเมนต์อยู่ตอนนี้ ยังยุ่งๆอยู่นะครับให้เขาโตไปในบ่อนี้ก่อนอโลฮาจิ๋วเชีย เดี๋ยวต้องจับลงลงบ่อแล้วเพราะว่าลูกมันเยอะมากแล้วต้นแม่มันไม่ยอมโตนะครับต้นแม่มันไม่ยอมโต เนี่ยถ้าเราไม่ใส่สารจับใบนะมันจะไหลดู Coal Miner นะครับ Coal Miner ถ้าใครสนใจราคาหลักเอ่อจับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้ทักมาได้นะครับอันนี้ Coal Miner เนี่ยเห็นไหมหนอนมันแอบกินเนี่ยเห็นไหมเป็นแหว่งๆเนี่ย เนี่ย Coal Miner เนี่ยใบมันมัน ดูดิ นี่แทบไม่ติดเลยนะ นะครับแต่คือก็ต้องคอยดูหน่อยแต่หลังใบอ่ะติดอยู่นะครับน้ำไอ ติดอยู่แต่ถ้าดูเนี่ยเห็นนะ กระเด็นหมดอ่ะเพราะสารจับใบมันแรงมากนะครับแต่แต่เราลองนิ้วจับดูนะผมเอานิ้วโป้งนิ้วหัวมือจิ้มดูเนี่ยเห็นปะมันสารจับใบมันพัง มันไปทำลายไอ้เคลือบผิวใบอ่ะออกหมดเลยเห็นไหม คราวนี้มันจะเปียกเห็นไหมน้ำมันจะเปียกแต่ไม่ต้องไปถูมันปล่อยอย่างเงี้ยอันนี้ Diamond Head เออใครสนใจ Diamond Head เอา ห้าร้อยไป Diamond Head ห้าร้อยโอ้ยสูงแปดนิ้วได้แล้วมั้งเนี่ยหน่อใหม่แทงเอ้ยหลอดใหม่แทงแล้วเนี่ย นะครับหลอดใหม่แทงแล้วนะครับห้าร้อยไปรวมส่ง นะครับใครอยากได้ Diamond Head นะ Coal Miner Coal Miner Coal Miner มีหลายราคาต้นเล็กต้นน้อยทักมาถามดูก่อนได้นะครับตั้งแต่ต้นละสามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยแปดร้อยเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับใครสนใจนะ เงินไหลมาด่างขาว ไม่ได้ขาย นะครับ ซื้อมาตั้งแต่สองใบเนี่ยสองใบสามใบข้างล่างเนี่ยนะครับ แล้วมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เรื่อยๆต่อเสาเรื่อยๆสวย อาฉีดให้เขาสักหน่อย โอเคประมาณนี้นะครับวิธีการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือ พูดง่ายๆวิธีการกำจัด เพลี้ย ไร หนอนพวกนี้นะครับที่มันไม่ใช่ไรแดงอะนะไรแดงกำจัดยากอยู่ไรแดงอาจต้องจำเป็นต้องใช้ออทุสนะนะครับหรือไม่ก็พวก ขนาดแป้งโรยหมายังบางทียังเอาไม่ค่อยอยู่เลยแต่ผมก็ใช้นะไอ้แป้งโรยหมาโรยแมวยี่ห้อ TikTok อะนะครับตามร้านขายปศุสัตว์ทั่วไปหรือร้านขายอาหารหมาอาหารแมวมีขาย แป้งทีท็อกกระป๋องเขียวๆประมาณเนี้ยประมาณคืบหนึ่งอะ เอามาโรยใบเอามาโรยโคนต้นได้นะครับแต่อยู่ได้แป๊บเดียว สองสาม วันเดี๋ยวก็แป้งมันหลุดมันก็กลับมาเหมือนเดิมก็ใช้ ต้องไปใช้ออทูธบ้างนะครับสารเคมีบ้างก็ต้องมีบ้างนะแต่ถ้าหลักๆใครเล็กๆต้นไม้ไม่เยอะนะครับใช้บิวเรียเมทาไลเซียมปลอดภัย ฆ่าหนอนฆ่าแมลงได้จริงๆนะครับลองไปใช้กันดูนะ นะครับแนะนำแนะนำนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ มีเท่านี้เดี๋ยวมีอะไรดีๆอีกจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย